กินดีดูดีสุขภาพดีรายได้ดีที่นี่เติมฮักฟาร์ม วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก็บไว้ในความทรงจำ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชม คลิปของทางเติมฮักฟาร์มของเรานะครับ สำหรับวันนี้ในวันที่อากาศร้อนๆนะครับ ของ ประเทศไทยนะครับ ร้อนจัด <laughs> ร้อนจริง ทางเติมฮักฟาร์มของเรา ขอนำเสนอการ ปลูก องุ่นนะครับ ในวงบ่อนะครับ พอดีทาง เติมฮักฟาร์มของเราได้ ทำ โรงเรือนเล็กๆขึ้นอีกโรงเรือนหนึ่งนะครับ เพื่อปลูกองุ่นเพิ่มอีกหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ได้สั่งต้นพันธุ์มาแล้วนะครับ พันธุ์ที่จะปลูกในวันนี้ก็คือพันธุ์ เอส สี่สิบแปด ครับ เออรี่อาราร่านะครับเนี่ย ยอดเขาเดินนะฮะ เดินดีพอสมควร สวยเลยนะครับ พอดีแล้วฮะลงรถ จะได้ยอดก็จะได้วิ่งเลยนะ เนี่ย นี่รากเขาก็ รากต้นตอค่อนข้างดีนะครับเห็นไหมฮะเนี่ย รากค่อนข้างเยอะน่าจะหากินเก่งนะ สำหรับ การปลูกของเราจะปลูกในวงบ่อนะครับวันนี้ ก็คือวงบ่อขนาดเมตรยี่สิบนะครับ เนี่ย สำหรับวัสดุปลูกที่เรา ผสมก็จะมี ปุ๋ยหมักนะครับที่หมักแล้ว ที่หมักแล้วนะครับ ไม่ใช่ปุ๋ยสดนะครับหนึ่งปี เย็นแล้วนะครับปุ๋ยหมักที่เราใช้ แล้วก็มี ดินขุยไผ่นะครับ ดินขุยไผ่แล้วก็ มี มะพร้าวสับนะครับ นี่ฮะ มะพร้าวสับก็มีนะครับที่เราผสมลงไปเพื่อให้ ดินในวงบ่อเกิดความซุยนะครับเพราะว่าการปลูกในวงบ่อ เราต้อง ให้ดินเนี่ย มีความร่วนซุยนะครับน้ำซึมผ่านได้ดีเพราะว่า เมื่อปลูกแล้วเราจะไม่สามารถเปลี่ยนดินเขาได้นะครับเรามี หน้าที่แค่เพิ่มปุ๋ย เพิ่มได้แค่ข้างบนครับข้างล่างเราแตะต้องเขาไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราไปแตะ อาจจะกระทบกระเทือนรากเขาทำให้รากเขาเน่าได้นะครับ นี่ลักษณะดินของเรานะครับ อันนี้ผมก็ได้นำมาผสมไว้นานนะครับประมาณ หนึ่งเดือนนะครับมาผสมกันไว้แล้วก็ รดน้ำไว้นะครับ ให้เขาเข้ากันนะครับ สำหรับ มะพร้าวสับนะครับ ก่อนที่เรานำมาใช้เราต้อง นำไปแช่น้ำก่อนนะครับ ประมาณผมแช่นะของผมแช่ไว้หนึ่งอาทิตย์นะครับ หนึ่งอาทิตย์แล้วก็ เทน้ำที่เราแช่ออกแล้วก็ตากเขาให้แห้งนะครับ ก่อนที่จะนำมาใช้นะครับ อันนี้เป็น เทคนิคที่ผมใช้สำหรับ ทางฟาร์ม TermHugFarm นะครับเนี่ย ดินของเราจะร่วนซุยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนผสมอีกอย่างนะฮะก็คือแกลบดำนะครับที่เราจะใช้ ครับ สำหรับลักษณะ โรงเรือนนะครับ ที่ผมสร้างก็เป็นแบบง่ายๆนะครับทำจากไม้นะครับเห็นไหมฮะ กว้าง สองเมตรนะฮะ สองเมตรกว่าๆนะครับแล้วก็ยาว สามเมตรนะครับ แต่ลักษณะทรง ที่จะ จัดทรงก็จะเป็นแบบตั้งแล้วก็แบบนอน ในครั้งเดียวกันนะครับ แต่จะสำเร็จตอน <laughs> หรือไม่ก็ต้องติดตามชมกันนะครับนี่ฮะ ผมก็ได้มุงพลาสติกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ มุ้งนะครับยังไม่กางนะครับเพราะอากาศร้อน ผมจะใช้ เนี่ย มันจะเป็นมูลี่นะครับมูลี่ มูลี่ญี่ปุ่นนะครับ ที่ผม เอามาใช้ในบ้านแล้วก็ ค่อนข้างเก่าแล้วก็เลยไม่ได้ใช้นะครับก็เลยเสีย ขออภัยครับก็เลยจะเอามา ล้อมเข้าไว้ก่อนนะครับเพื่อ อย่างแรกก็คือป้องกันลมอย่างที่สองป้องกันแมลงนะครับ อย่างที่สามก็คือที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือแดดครับ แดดของเราแรงมากนะครับนะครับนี่ลักษณะ ผมจะปลูกไว้กลางโรงเรือนนะครับ ลักษณะจัดก็จะจัดเป็นทรง แนวตั้งแล้วก็แนวนอน จะจัดไว้สองแนว อันนี้วางแผนไว้นะครับแต่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงต้องรอดูนะครับว่าจะ เป็นไปได้ไหมทำจากไม้ครับเป็นไม้ เศษไม้ทั่วไปครับนี้ แล้วก็มีไม้ไผ่ข้างบนนะครับ เนี่ย แล้วก็ที่จะนำมามุง เขาไว้นะครับก็คือจะเป็นเนี่ย ทางมะพร้าวนะครับ ช่วยพรางแสงช่วงที่แดดร้อนๆก่อนนะครับ ครับ ก่อนที่เราจะปลูกนะครับสิ่งสำคัญที่เราขาดไม่ได้นะครับเกี่ยวกับองุ่น ที่เรา สำหรับฟาร์มนะครับของเราที่ใช้ก็คือ ไตโคเดอร์มาครับต้องมีต้องมีติดฟาร์มไว้เลยนะครับไม่มีไม่ได้นะครับไตโคเดอร์มา เป็นอะไรที่ ขาดไม่ได้นะครับเพราะว่า องุ่นครับเขา มีความอ่อนไหว ต่อเชื้อรามากๆเราต้องช่วยเขาด้วยนะครับโดยการเติม เนี่ย ไตรโคเดอร์มาเชื้อสดนะครับลงไปนะครับ โรยไปเลยครับก้นหลุม สำหรับการปลูก ที่ต้นเขาเด็กๆเนี่ย ปลูกใหม่นี่ทางฟาร์มของเราจะ ไม่ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ปุ๋ยคอกก็จะ ใช้ เป็นส่วนผสมไปแล้วนะครับกับดินนะ จะไม่ใส่ ปุ๋ยสูตรปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นนะครับจะใส่เฉพาะเชื้อรานะครับป้องกันเชื้อราก็คือไตรโคเดอร์มาเท่านั้นนะครับ เนี่ย เราโรยรอบๆไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเขาจะหา หาทางที่จะ ขยายพันธุ์ของเขาเองขยายเชื้อของเขาเองนะครับ ต่อไปครับเราก็กรีดถุงนะครับ กรีดถุงแล้วนำลงไปปลูกได้เลยนะครับ นี่ ง่ายๆนะครับปลูก องุ่นนะครับปลูกเหมือนพืชทั่วไปครับ จะหมูหรือกระจาครับ <laughs> แต่พยายามอย่าให้ เขาแตกนะครับ ลงไปก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ ลงไปแล้วนะ จัดทรงให้ดีนะครับ ชอบก็ให้เขาไปทางไหนนะครับ ผมจะให้ ยอดเขาเข้ามาข้างในนะครับ นี่ฮะอันนี้คือยอดต้นพันธุ์ดีนะครับเป็น เอส สิบแปด ครับ Early Adora นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำถุงออกนะครับ เนี่ยพอเรา นำถุงก็ออกแล้ว จัดทรงต้นเขาแล้วนะครับ ให้อยู่ พยายามให้อยู่กึ่งกลางของบ่อนะครับ มากที่สุดนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะกลบดินนะครับโดยเราจะกลบ คล้ายๆกับปลูกพืชทั่วไปครับก็คือ จะไม่ให้กลบ ดินเดิมของเขานะครับ พยายามอย่าให้กลบดินเดิมกลบได้ก็ลักษณะบางๆนะครับ เลย ครับ ลืมบอกไปนะครับก่อนที่เราจะปลูก เราต้องรดน้ำให้ชุ่มไว้นะครับประมาณ ก่อนปลูกหนึ่งวันนะครับผมจะรดน้ำให้ชุ่มนะครับลักษณะดินของผมจะชุ่มนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยจะติดกัน ปลูกคืนแรกนะครับ พยายามปลูกตอนเย็นนะครับอย่าปลูกตอนกลางวัน เพราะว่าแดดมันร้อนนะครับ คืนแรกนะครับ ทางฟาร์มของเราจะไม่รดน้ำนะครับ จะปล่อยให้รากเขาเนี่ยรับความชื้นนะจากดินที่เรารดน้ำไว้ก่อนนะครับ เราแค่พรางแสงให้เขานะครับ ก็พอนะครับไม่ต้องรดน้ำนะครับสำหรับ TermHugFarm นะครับในการปลูกครั้งแรกนะครับ แต่ดินของเราต้องชุ่มนะครับแต่ ในลักษณะที่ดินของเราไม่ชุ่มก็ต้องรดเหมือนเดิมครับในการรด ทางTermHugFarmถ้าถ้าดินไม่ชุ่มนะครับเราจะรดก่อนปลูกนะครับไม่รดหลังปลูกนะครับถ้าปลูกแล้วจะไม่รดน้ำนะครับ จะเว้นไว้ประมาณหนึ่งวันนะครับ ค่อยมารดอีกครั้งหนึ่งคือพักเขาไว้หนึ่งคืนนะครับไม่ไม่ถึงหนึ่งวันครับตอนเช้าค่อยรดนะครับ และในช่วงแรกๆก็อย่าพยายามรดเยอะนะครับเพราะว่า รากเขายังปรับสภาพกับ สถานที่ของเราไม่ได้นะครับ อพอเราปลูกเสร็จก็อยู่อยู่ลักษณะนี้ นี่ เราก็จะมาดำเนินการ พรางแสงให้เขานะครับ พราง ของเราก็จะพรางทั้งแมลงพรางแสงนะครับ พรางทุกอย่างนะครับ เพราะผม จะยังไม่ ล้อม มุ้งตะข่ายนะครับ เพราะว่า เขายังเด็กอยู่นะครับเรา ให้อากาศถ่ายเท ดีๆก่อนเพราะว่าการล้อมมุ้งตะข่าย ทำให้อากาศถ่ายเทได้ยากนะครับเพราะว่าตะข่ายทำให้อากาศผ่าน ได้ค่อนข้างน้อยนะครับช่วงเขาเด็กๆนี่เราจะ ปล่อยให้เขาโตก่อนนะครับโดยของผมจะใช้เนี่ยฮะ มูลี่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ทางมะพร้าวนะครับ ในการ พรางแสงและป้องกันแมลงเบื้องต้นครับ ครับ เมื่อทำการพราง แสงให้กับต้นองุ่นเราก็ค่อนข้างจะดูลึกลับหน่อยนะครับเห็นไหม ลักษณะการพรางของเรานะครับ ต้องพรางแบบ มิดชิดหน่อยนะครับเพราะว่า แถวฟาร์มของเราจะมีแมงกินูนเยอะนะครับก็คือด้วงกุหลาบเขาชอบเป็นชีวิตจิตใจกับใบองุ่นนะ แล้วก็ทางฟาร์มของเราเนี่ย ไม่ได้ใช้ สารป้องกันแมลงนะครับปล่อยธรรมชาติก็เลยต้องทำมิดชิดหน่อยนะครับแต่ก็ เขาโตได้สักหน่อยนะครับ เราก็จะดำเนินการมุง กางมุ้งนะครับมุ้งให้เขานะครับ ในตอนนั้นเราก็จะเอา วัสดุพรางแสงของเราออกนะครับนี่ฮะจะอยู่ข้างในนะฮะ แล้วก็จะป้องกันลมด้วยฮะ ช่วงนี้ เราต้อง ช่วยเขาหน่อยนะครับกลัวว่าพายุฤดูร้อนจะมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ ทางTermHugFarmก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับในคลิปนี้ เป็นการปลูกองุ่นแบบสไตล์TermHugFarmนะครับแบบง่ายๆนะ ปลูกในวงบ่อนะครับเมตรยี่สิบนะครับ ทำโรงเรือนเล็กๆอนาคตอาจจะดัดแปลงเป็นซุ้ม นั่งเล่นก็ได้นะครับ นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะ คอยดูว่าจะประสบความสำเร็จตามที่มุ่ง หวังไว้หรือไม่ครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่รับชมคลิปของเราจนจบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ที่นี่ TermHugFarm ครับ